เอ้ากดไว้เออเอ้ากด เอ้าออนแล้วออนแล้ว เล่นอะไร supansa ลูกฮะ เนี่ยพ่อมาแล้วเนี่ยมาถามข่าวพ่อหน่อยสิ เร็วมาถามข่าวพ่อก่อนพ่อมาจากแห่งานนี่
สวัสดีค่ะ
ไหนให้น้องถามข่าวพ่อสิ ส่งเสียงสิ
เสียงน้อย
เอาถามข่าวก่อน
เสียงเร็ว
ถามข่าวก่อนเร็ว ถามข่าวไม่เป็นบ่ ไม่รักนะ มาถามข่าวหรือยัง
สา
สวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม
สาลงไปไหนสา ขึ้นมาขึ้นมา
นี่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  ไม่เล่นกับพี่ฟิล์มแล้วบอ เป็นไงบ้างวันนี้อ่ะ supansa คุณพ่อไม่อยู่นะครับไปแห่งาน สองงานติดกันนะครับ supansa เป็นไงบ้างลูก ไหนพี่ฟิล์มเขามาแล้วก็พาเดินไหม ฮะ พาน้องเดินไหมล่ะ
ยังไม่ได้พาเดินค่ะ
เอาสามานี่ก่อน
สามานี่
สามานี่ก่อนลูกมา ไหนไหนมาถามข่าวพ่อหรือยังเนี่ย
สา
เรียกไม่ยอมมานะครับ
สา สา
มาเร็วมาเร็วมาถามข่าวพ่อก่อนเร็วนี่พ่อเหนื่อย มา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  ถามข่าวหรือยังคนสวย อ้าวถามข่าวหรือยังคะ ถามข่าวหรือยัง ไม่ได้ยินเสียงเลยวันนี้ จะไปไหนนั่นพี่ฟิล์มอยู่ทางนู้น นู้นพี่ฟิล์มอยู่ทางนู้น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  วันนี้ไม่สนใจพี่ฟิล์มอีกแล้วนี่ระวังเขาไม่เล่นด้วยนะนี่ บอกว่าระวังเขาไม่เล่นด้วยเดินไปหาเลยนะครับ เดี๋ยวระวังเขาไม่เล่นด้วยนะ ป้าไปหาคุณแม่ปะ ไปหาคุณแม่หน่อยปะ
สามาสา
ไปพี่ฟิล์มไปแล้วนุ่น วิ่งตามทันไหมนั่นวิ่งตามเขาทันไหม ฮะ supansa จะไปหาคุณแม่นะครับ วิ่งตามพี่ฟิล์มไปแล้ว พี่ฟิล์ม รอด้วยค่ะ เอ้า พี่ฟิล์มเขาไปไหนแล้ว เขาไปหาแม่ มาทางนี้มา มาเร็ว มา มาทางนี้มาเร็ว สามาลูกมา มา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  มาอยากเล่นกับเขาดิ มามามาเออ เอา เอาเจอแล้วไปเจอกันในป่า
อะไร ออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกไป ไปข้างนอกเร็ว สา
มามาออกมาเร็ว
สาออกมาข้างนอก อะไร
วันนี้ไม่ไม่ค่อยเล่นกับพี่ฟิล์มเท่าไหร่นะครับ เป็นไง อ่อนหรือยัง
ออกเร็ว
อ่อนหรือยังอ่อนพี่ฟิล์มหรือยัง ไม่อ่อนใครเลยเนาะ ขี้เกียจเหรอ เดี๋ยวไม่รับมาแล้วเนี่ยนี่ฮะ ไม่อยากรับมาแล้วแหละ ไม่อยากรับมาหาแล้ว ไม่อ้อนดี
ไปไป
ไปไหนอีกนั่นน่ะ
สา มานี่ มานี่มานี่มานี่
สวนหญ้าเราครับ ตอนนี้ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับผมเพราะว่า ฝนไม่ได้ตกมา หลายวันแล้วครับ อ้าวไปแล้วอ้าว เมื่อกี้ยังเดินอยู่ดีๆวิ่งหนีกันแล้ว เขาจะพากันไปหาคุณแม่เขา อยู่ไหนเนาะคุณแม่นี่ supansa อยากมาหา พี่ฟิล์มพามาหาเนาะ supansa หายพี่ฟิล์มแล้วเอ้า หายเอ้าเอ้าเอ้าหาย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  หายจับไว้วะจับไว้ จับไว้จับไว้กดไว้ หายแล้วนั่น เอ้ากดไว้เออเอ้ากด เอ้าอ่อนแล้วอ่อนแล้ว เออนี่ เวลาเขาวิ่งหนีแล้วตัวเอง
อ่า ออนออนแล้วออนออนก่อน
กดเขาไว้หรือยัง อ่าเขาบอกให้อ้อนแล้วนั่นเห็นไหม เดี๋ยวเขาวิ่งหนีนั่นน่ะ อ่า พี่ฟิล์มวิ่งหนีครับอ้อนเลยครับ อ้อนไว้เลย เออเขาวิ่งหนีแล้วนั่นเออ เอ้าเอ้า เอ้า เขาวิ่งหนีอีกแล้วเอ้าเอ้า เอ้าอ้อนหรือยัง อ้อนหรือยัง อ้อนหรือยังเอ้าเอ้า เออวิ่งเอ้าเอ้า รีบอ้อนรีบอ้อนเร็วรีบอ้อนเข้าไว้เร็ว อ้อนอ้อนก่อนอ้อนก่อนเออวิ่งหนีแล้วเร็วเร็ว เออเขาวิ่งหนีแล้วเอ้าเอ้า เอ้า วิ่งหนีแล้วทำไง อ้อนไหมวะ อ้อนไว้วะ วิ่งหนีแล้วเอ้ย เอ้ยหายแล้วหายคนแล้ว หายคนแล้ว ฟังเสียงพี่ฟิล์มนะครับ ไปไปหาคุณแม่
มาสามา
เรียกแม่เร็ว เรียกแม่จ๋าเร็วระวังพี่ฟิล์มหายตัวนั่นน่ะไม่ยอมเสียงอ่ะเอาพี่ฟิล์มหายตัว
มาเร็ว
เอ้ยเอ้ยหายแล้ว หายตัวแล้วเอ้ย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  เอ้ย เอ้ยหายตัวแล้วเอ้ยเอ้ย หายแล้วพี่ฟิล์มหายแล้วเห็นไหม หาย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  หายหาย
เอ๊ะ สานะ
ไปวะไปหาวะ พี่ฟิล์มไปแล้วนุ่น รีบไป นี่เราตัดหญ้าพันธุ์นะครับ ตัดหญ้าพันธุ์ครับผม ไปไปไปดู ไปหาคุณแม่ไป
มามาสามา
ไปเข้าไปหา
มาเร็ว
ให้เรียกไม่ยอมเรียกเลย ช่วยช่วยช่วย ช่วยกิน อ่าช่วยกินเร็ว ช่วยกินช่วยกิน ช่วยกินเร็วช่วยกินเร็ว เออ พอแล้วถ้าปวนออกมา
อย่าปวนอย่าปวนมา
ไม่เอาไม่เอา
ออกมาข้างนอกเลย สา
วันนี้ก็ น่ารักมากเลยนะครับ supansa ทั้งเล่นทั้งหยอกกันกับพี่ฟิล์ม มาป่วนคุณแม่ด้วย อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะขอ bye bye พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากอะไรครับ
ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Family เสียไทยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับบ๊ายบายครับ